วันนี้มาเก็บตก เอ่อเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สวนจตุจักรนะครับทุกคนนะ ตึกบริเวณนี้เป็นบริเวณสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง ก็ ความเสียหายนี่เอ่อ คานปูนนี่ ถล่มลงมาเลยครับคานปูนนะ ก็น่าจะไหม้ค่อนข้างรุนรุนแรงนะครับทุกคน สิ่งมีชีวิตบริเวณนี้ก็เป็นโซนพวกหนูกระต่ายงูปลานะครับ ก็เสียชีวิตกัน เยอะแยะมากมายนะครับทุกคน จะไหม้โซนนี้เป็นหลักเลยนะครับพังยับเยินนะครับ โชคยังดีที่ไม่ข้ามมาอีกฝั่งนะครับ ตรงบริเวณนี้เลยนะครับทุกคน ตลาดศรีสมรักนะฮะเขาเรียกตลาดศรีสมรักนะ โอเคครับวันนี้มาเก็บตกให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน